ปี 2024 หุ้นบวกไปแล้ว 20% ปีนี้จะเป็นยังไง แล้วโพยกองทุนที่จะเหมาะสำหรับปี 2025 หน้าตาเป็นยังไงบ้างมาติดตามกันค่ะ
ปีที่ผ่านมาเหตุการณ์ในตลาดโลกก็เกิดขึ้นมากมาย ถ้าไม่มีเวลาติดตามการลงทุน พบกับ MandateService บริการการลงทุนของ KKP ที่บริหารโดยผู้เชี่ยวชาญของเรา ช่วยให้นักลงทุนสามารถที่จะมีความสะดวกสบายได้มากขึ้น มีการลงทุนที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของการลงทุนในระยะยาว หรือจะเป็นลูกค้าสาย Income ที่ต้องการ Distribution ระหว่างลงทุน ก็มีให้เลือกหลากหลายค่ะถ้า recap เรียกว่าธีมหลักๆที่เรามองในปี 2025 นี้เนี่ยก็คือเรามองว่าการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยยังน่าสนใจมาก แล้วก็การลงทุนที่ผสมกลุ่มตราสารหนี้โลกเนี่ยอันเนี้ยถือว่าเป็นโอกาสที่พิเศษขึ้นมาอีก เพราะว่าเป็นช่วงที่ตราสารหนี้โลกก็มียิวที่สูงที่สุดในรอบกว่า 10 ปีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นโดยรวมก็คือธีมแรกค่ะ เราก็ยังเน้นพอร์ตการลงทุนที่ผสมพวกกลุ่มของตราสารหนี้เข้ามา เรามาติดตามรายละเอียดกันได้ใน MandateService ในคลิปนี้นะคะ
โพยพอร์ต by KKP ปรับพอร์ตรุกรับอย่างมีกลยุทธ์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโพยพอร์ต by KKP นะคะ ประจำเดือนแรกของปี 2568 นะคะ ก็เริ่มปีใหม่ปีนี้นะคะ ขอให้นักลงทุนทุกท่านเนี่ยก็โชคดีกับการลงทุนนะคะ ซึ่งเทปนี้เนื่องจากเป็นเทปแรกของปีนะคะ เราก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ เป็นดาราหน้าใหม่นะคะ ก็วันนี้เชิญคุณรุ้งมาด้วยนะคะ คุณรุ้งเนี่ยก็จะเป็น Investment Specialist นะคะ จากทีม Investment Solution ของทาง KKP นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยนะคะ กันถึงแนวทางการจัดพอร์ตแล้วก็ปรับพอร์ตนะคะสำหรับ Service ที่เรามีให้กับบริการให้กับลูกค้าเราด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปพูดคุยกับคุณรุ้งนะคะ ก็เกดขออนุญาต recap ปี 2024 นะคะ จริงๆ เทปก่อนหน้านี้เราก็ recap ตลาดมาจนถึงเดือนพฤศจิกายนนะคะ วันนี้ขอจะมา recap ปิดปีกันเลยนะคะ จริงๆ ภาพเนี่ยอาจจะไม่ได้ต่างกันมากนะคะ ก็ปิดปี 2024 เนี่ยจริงๆ หุ้นนะคะ ก็ให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีเลยนะคะ ก็หุ้นโลกเนี่ยบวกสักประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ว่าคนที่ performance โดดเด่นกว่าเพื่อนเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของทองคำนะคะ ก็มาจากปัจจัยหลายๆอย่างนะคะ ทั้งความไม่แน่นอนในเรื่องของ geopolitics นะคะ สงครามที่เกิดขึ้นระหว่างปีนะคะ รวมถึงเทรนด์ดอกเบี้ยที่เริ่มลดลงเนี่ยก็ support ให้ทองคำได้มีผลตอบแทนที่ดีได้นะคะ แต่ว่ากลับมาในส่วนของหุ้นนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็น portion หลักนะคะสำหรับการลงทุนนะคะ เราเชื่อว่าในปี 2025 นะคะ หุ้นยังให้ผลตอบแทนที่เป็นบวกอยู่ แล้วก็น่าสนใจนะคะ แต่ว่าต้องยอมรับว่าอาจจะไม่ได้โดดเด่นเหมือน 2 ปีที่ผ่านมานะคะ อย่างในปีนี้เราก็คิดว่าผลตอบแทนของหุ้น US เนี่ยอาจจะอยู่สักประมาณ 10% นะคะ เทียบกับ 2 ปีที่ผ่านมาที่หวือหวามากๆนะคะ ก็อยู่ประมาณ 20-30% เลยนะคะ ในแง่ของ asset class นะคะ ในปีนี้จริงๆ ถ้าเกิดถามว่า asset class ไหนที่เราชอบที่สุดก็ยังคงเป็นตราสารหนี้อยู่นะคะ เรามองว่า yield ในระดับปัจจุบันนะคะ แล้วก็เทียบกับคุณภาพของตราสารหนี้ต่างประเทศเนี่ยดูน่าสนใจมากนะคะ ใครที่ยังไม่ได้มีใน portfolio นะคะ เราก็แนะนำให้ทยอยสะสมได้นะคะ ในส่วนของหุ้นนะคะ จริงๆ แล้วเราให้เรตติ้งเป็น neutral นะคะ แต่ว่าประเทศที่เราชอบเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน 2 ประเทศนะคะ ก็คือ US กับญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ในส่วนของ alternative เนี่ยจริงๆ อันที่เราชอบก็จะเป็นในส่วนของ infrastructure นะคะ ถ้าเกิดเราดูในด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นพอร์ตปัจจุบันของเรานะคะที่ได้ปรับไปนะคะสอดรับกับ year ahead outlook ของทาง CIO เรานะคะ ก็จะเห็นว่าจริงๆ แล้วในส่วนของหุ้นเนี่ยเราก็จะโฟกัสเป็น core portfolio นะคะแล้วก็จะมีของที่เราเพิ่มเข้ามาเป็น satellite เนี่ยก็จะเป็นหุ้น US นะคะแล้วก็หุ้นญี่ปุ่นนะคะรวมถึงถ้าเกิดเป็น sector เนี่ยเราจะมี1 sector ที่เราชอบก็คือ financial sector นั่นเองค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็อย่างที่ได้เรียนไปว่าเราเชิญคุณรุ้งมานะคะ เราอยากจะให้คุณรุ้งเนี่ยมาแชร์ข้อมูลนะคะ ว่าอย่าง service ที่เราเรียกว่า mandate service นะคะ จริงๆก็ให้บริการลูกค้ามาหลายปีแล้ว แล้วก็ดูแลเงินเนี่ยจำนวนค่อนข้างมากเหมือนกันนะคะ แนวทางการปรับพอร์ตเนี่ยค่อนข้างเป็นไปในทางเดียวกันไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ก็ก่อนอื่นสวัสดีท่านผู้ชมของรายการโพยพอร์ตอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวของ Mandate Service ซึ่งเป็นบริการการลงทุนที่เรียกว่าเราบริหารการลงทุนให้ลูกค้าเลยเนี่ยค่ะ เราก็มีมุมมองไปในเชิงเดียวกันนะคะ ถ้า recap เรียกว่าธีมหลักๆที่เรามองในปี 2025 นี้เนี่ยธีมแรกก็คือเรามองว่าการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยยังน่าสนใจมากนะคะ แล้วก็การลงทุนที่ผสมกลุ่มตราสารหนี้โลกเนี่ยอันเนี้ยถือว่าเป็นโอกาสที่พิเศษขึ้นมาอีก เพราะว่าเป็นช่วงที่ตราสารหนี้โลกก็มียิวที่สูงที่สุดในรอบกว่า 10 ปีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นโดยรวมก็คือธีมแรกค่ะ เราก็ยังเน้นพอร์ตการลงทุนที่ผสมพวกกลุ่มของตราสารหนี้เข้ามาค่ะ ธีมที่2เลยเนี่ยก็จะเป็นธีมในเรื่องของคิดว่าเป็นปัจจัยที่นักลงทุนในตลาดก็ต้องพูดถึงกันในปีนี้แหละ ก็คือในเรื่องของทรัมป์ที่จะขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐแบบ Official ในปีนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งในสิ่งที่ตามมาก็คือคนก็จะสงสัยว่าสงครามการค้ามันจะเป็นยังไงต่อ สิ่งที่เรามองก็คือ region ที่เราชอบก็คือ US อย่างที่คุณเกตบอกนะคะ อย่าง US เนี่ยมีข้อดีก็คือเรื่องของ earnings ที่แข็งแกร่ง อันที่2ก็คือถ้าเกิดสงครามการค้าอะไรขึ้นมาเนี่ย US น่าจะเป็น region ที่มีความทนทานมากที่สุดค่ะ ถามว่าเวลาเราเอาน้ำหนักอันนึงขึ้น มันก็ต้องมีบาง sector หรือว่า region ที่เราเอาลงใช่ไหมคะ กลุ่มที่เราเรียกว่าลดความเสี่ยงในพอร์ตให้กับนักลงทุนเนี่ยก็คือกลุ่มที่เป็น region แบบ emerging markets ทั้งหลาย โดยเฉพาะกลุ่มจีนนะคะ ถ้าเราไปดูในเรื่องของการปรับกลยุทธ์ของเราที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นว่าอย่างในเรื่องของพวก region ต่างๆเนี่ยเราก็จะลดพวกน้ำหนักของจีนมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็มีการปรับลดน้ำหนักของประเทศไทยลงมาส่วนหนึ่งด้วยนะคะ ส่วนกลุ่มตราสารหนี้ที่ได้เรียนไปตอนแรกเนี่ยอันนี้เรามีการ overweight แล้วก็คงน้ำหนัก overweight เนี่ยจากตั้งแต่ปีที่แล้วมาจนถึงปีนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพใหญ่ของธีมการลงทุน อีกส่วนหนึ่งที่เสริมได้นะคะ เวลาที่เราบริหารการลงทุนเนี่ยการหาผลตอบแทนไม่ได้มาจากในระดับของการจัด asset class เพียงอย่างเดียว หรือว่าการให้น้ำหนัก region อย่างเดียว อีกอันนึงที่เราทำได้เนี่ยก็คือในเรื่องของ sector ใช่ไหมคะสำหรับปี 2025 นี้เนี่ยตัว Mandate Service ที่เราบริหารการลงทุนให้นักลงทุนนะคะเราก็มีทั้งหมด 3 sector ที่เรามีมุมมองเชิงบวก จะเป็น2 sector ที่เรามองว่าทำผลตอบแทนเติบโตได้ดีนะคะก็คือจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่า Communication Service กับกลุ่มที่เป็น Financial คล้ายๆกับพอร์ตที่เกดได้เล่าไปก่อนหน้านี้ กับอีกอันนึงเนี่ยเราใช้ในการ balance port เป็นกลุ่มที่อาจจะ defensive ขึ้นมาหน่อย ก็คือเราชอบกลุ่มที่เป็นสาธารณูปโภคหรือว่ากลุ่ม utilities นะคะเอาไว้ใช้ hedge port ซึ่งมีความ defensive กว่านิดนึง
ค่ะจริงๆในเรื่องของ sector เนี่ยก็ในส่วนของตัว Com Service กับตัว Utility เนี่ยเราอยากใส่เข้ามาในโพยพอร์ตของเราเหมือนกันนะคะแต่ว่าหาของในonshore FIF ไม่ได้นะคะก็อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็น Mandate Service เนี่ยคือเราสามารถเลือกพวกนี้เข้ามาในพอร์ตได้ถูกไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่า Mandate Service เนี่ยจริงๆ แล้วบริการการลงทุนของเรามีทั้งลงทุนในประเทศ แล้วก็มีลักษณะที่เป็นลงทุนตรงเป็น US ดอลลาร์ในต่างประเทศด้วย ซึ่งต้องบอกว่าการลงทุนที่ตรงเป็น US ดอลลาร์ในต่างประเทศเนี่ยก็จะมีพวกการลงทุนให้เราเลือกได้ค่อนข้างหลากหลาย
แล้วจริงๆการที่มีของเยอะมากใน portfolio อะค่ะการแล้วก็การที่เหมือน take เอา CIO view เข้ามา reflect ในพอร์ตเนี่ยจริงๆแล้วการ implement จริงๆเราทำยังไงบ้างอะคะ
จริงๆ แล้วมันมีวิธีที่สามารถทำได้หลายวิธีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าเราพูดถึงในลักษณะของพอร์ตที่รายการโพยพอร์ตเนาะก็เป็นพอร์ตของนักลงทุนที่สามารถที่จะถือลงทุนไปยาวๆได้ใช่ไหมคะพอเราพูดถึงการลงทุนระยะยาวเนี่ยค่ะเกด เราคิดว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของการกระจาย exposure การลงทุน ไม่ได้กระจุกอยู่กับสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งมากซะจนเกินไปใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทางทีมของเราหรือว่าทางบริการ Mandate Service เราดูให้ตลอดเนี่ยก็คือ 1 คือเรา make sure ในเรื่องของการกระจายการลงทุนที่ไปในหลากหลายที่นะคะ ยกตัวอย่างอย่างส่วนที่เป็นหุ้นโลกก่อนเนี่ยเราว่าสิ่งที่สำคัญก็คือพอเราพูดถึงการกระจายการลงทุนอะเราต้องรู้ก่อนว่าเอ๊ะแล้วจริงๆแล้วหุ้นโลกดัชนีหุ้นโลกที่เป็นไม้บรรทัดทั่วๆไปที่นักลงทุนมองกันเนี่ยในแต่ละ region แต่ละ sector มันมีน้ำหนักอยู่มากน้อยเท่าไหร่ใช่ไหมคะเราก็จะมีการใช้ตรงนั้นอะเป็นเหมือนกับเป็นจุดตั้งต้นก่อนไปเข้าใจเลยว่าหุ้นโลกเนี่ยมันมีน้ำหนักการกระจายตัวยังไง หลังจากนั้นเนี่ยพอเรารู้ตัวที่เป็นไม้บรรทัดของเราแล้ว เราก็ต้องกลับมาดูว่าพอร์ตที่เราจัดเนี่ยสมมุติเราประกอบไปด้วยกองทุน 5 กอง 10 กองอะไรก็ว่าไป แต่พอทุกๆกองทุนมารวมกันแล้วเนี่ยมันมีน้ำหนักในแต่ละ region sector มากน้อยขนาดไหนใช่ไหมคะถามว่าเรามองหาอะไรบ้าง 1 คือการกระจายพอร์ตของเราเนี่ยน้ำหนักแต่ละ region แต่ละ sector เราจะพยายามมองหาให้มันมีความใกล้เคียงกับหุ้นโลกในระดับหนึ่งนะคะแต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คืออย่างพวก region หรือ sector ที่เราบอกว่าเราชอบเป็นพิเศษอย่างสหรัฐลดน้ำหนัก EM อะไรต่างๆ พวกเนี้ยเราก็จะ make sure ว่าถ้าวิวเราเป็นแบบนั้นนะคะน้ำหนักของกองที่มันมีน้ำหนัก region sector ที่เราชอบเนี่ยมันก็จะต้องมีน้ำหนักที่มากกว่าหุ้นโลกด้วยอีกนิดนึงเพื่อหาผลตอบแทนส่วนเพิ่ม หรือว่าที่เราคุ้นเคยกันในตลาดเนาะบางคนก็จะเรียกว่า alpha อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับอีกซอสหนึ่งนะคะที่เราช่วย make sure ทั้งว่าพอร์ตเรามีการกระจายความเสี่ยงที่ดี แล้วก็ในเวลาเดียวกันเนี่ยยังสามารถที่จะหาผลตอบแทนส่วนเพิ่มให้กับนักลงทุนของเราได้
ก็คือจริงๆเราอาจจะไม่ได้ดูเป็นชิ้นถูกไหมคะคือเราต้องดูเป็นภาพรวมของพอร์ตเพราะว่าบางทีมันก็อาจจะถือของที่มันซ้ำกันได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช
ค่ะอ่ย่างนี้ concept เราเรียกว่าเหมือนเป็นการ
ค่ะ
look through portfolio เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็คือเรียกว่าเป็นการมองทะลุเข้าไปไส้ใน ถ้าพูดเป็นภาษาแบบเล่นๆ ง่ายๆ ก็คือคล้ายๆเป็นการเอ็กซเรย์เข้าไปดูไส้ในของพอร์ตเลย ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าถ้าเป็นกองทุนที่เราทำเองเนี่ย สมมุติเราลงทุนแยกๆเป็นกองๆอะค่ะ จริงๆแล้วมันก็เป็นอะไรที่อาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันเนาะ เพราะเราต้องไปเข้าใจว่ากองที่เราถือเนี่ยแต่ละช่วงเวลาเขามีน้ำหนักแต่ละอะไรเท่าไหร่ใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วตัวของบริการการลงทุนที่เราทำให้กับลูกค้าเนี่ยอันนี้เราก็สามารถทำให้ได้เป็นอย่างน้อยเราก็ทำกันทุกๆเดือน
ค่ะอย่างนี้เมื่อกี้เราพูดถึงหุ้นไปแล้วใช่ไหมคะซึ่งเราก็จะดู region ดู sector แล้วถ้า part fixed income เนี่ยปกติเราดูอะไรบ้าง
จริงๆ Fixed Income เนี่ยมีความหลากหลายมากเลยค่ะ Fixed Income เนี่ยมันจะหลากหลายตั้งแต่ประเภทของตราสารหนี้ เพราะถ้าใครที่ติดตามตราสารหนี้มายาวๆเนี่ยก็จะรู้ว่ามันมีบอนด์หลายประเภทมากใช่ไหมคะ แล้วแต่ละอันเนี่ยมันก็มี movement กับเหตุการณ์ในตลาดไม่เหมือนกันนะคะ แต่ถ้ากรุ๊ปเป็นอะไรที่เข้าใจได้ง่ายขึ้นเนี่ยลอง break down เป็น 3 angle ให้ดูเล่นๆก็ได้ค่ะ อันแรกเนี่ยก็คือลุงว่าพูดถึงตราสารหนี้ต้องดู yield ว่าปัจจุบันเนี่ยพอร์ตเราของทุกอย่างที่มารวมกัน yield มันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ใช่ไหมคะ อันที่ 2 คือเราต้องดูในเรื่องของความผันผวนของพอร์ตเราด้วย ซึ่งบอนด์เนี่ยเราจะดูจากอายุของตราสารหรือที่เราเรียกว่า duration ถ้ายิ่งยาวพอร์ตก็จะยิ่งมีความ sensitive กับการเปลี่ยนแปลงในตลาดที่มากใช่ไหมคะ กับอีกอันนึงก็คือถ้ากลุ่มของตราสารหนี้หลักๆ เป็นแบบ basic basic ก็คือมีอันที่เรียกว่าเป็น investment grade ข้อดีก็คือคุณภาพดี เรียกว่าค่อนข้าง safe กับอีกส่วนหนึ่งก็คือที่เราเรียกว่า high yield bond อันนี้จะมีความเหวี่ยงมากขึ้น แต่ในเวลาเดียวกันก็คือมีผลตอบแทนที่สูงขึ้นนะคะ เราก็จะมอง3 metrics เนี่ยแล้วก็balance ให้มีความเหมาะสม ยกตัวอย่างอย่างช่วงที่ผ่านมาถึงเราบอกว่าเราชอบตราสารหนี้โลกนะคะแต่ว่าประเภทของตราสารหนี้โลกที่เราชอบเนี่ยคือเราอยากได้ของที่ 1 คือให้ income สูงใช้ประโยชน์จาก yield ที่มันสูงอยู่ในปัจจุบันใช่ไหมคะเวลาเดียวกันเนี่ยเราก็อยากจะควบคุมความเสี่ยงให้กับนักลงทุนของเราด้วยก็คือไม่ต้องการให้ duration หรือความผันผวนในพอร์ตเนี่ยมันมากเกินไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเราก็จะ manage ว่า yield ของเราเนี่ยถ้าเทียบกับดัชนีตราสารหนี้โลกทั่วๆไปอาจจะมี yield ที่สูงขึ้นมาหน่อยนะคะแล้วก็ตัวของอายุตราสารก็ไม่ต้องยาวเกินไป ปัจจุบันพอร์ตของเราก็อยู่ที่ประมาณสัก 4-5 ปี ส่วนตัวของสัดส่วน investment grade กับ high yield ในพอร์ตเนี่ยเราก็จะพยายามเน้นให้ยังอยู่ในกลุ่มของ investment grade อยู่ก็คือสักประมาณ 70%ของพอร์ตก็เป็น investment grade 30%เนี่ยก็จะเป็นสัดส่วนที่เรียกว่าเป็น high yield ที่หาผลตอบแทนส่วนเพิ่ม ถ้าภาพตลาดมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเราก็ทิวน้ำหนักของ 2 กลุ่มนี้ได้
จริงๆอาจจะอยากให้ลองแชร์นิดนึงว่าอย่างแต่ละโมเดลที่เรามี service ให้กับลูกค้านะคะจำนวนกองในโมเดลเนี่ยคือเยอะไหมคะ
จริงๆแล้วอะถ้าพูดถึงในส่วนของหุ้นเนี่ยเราอาจจะมีประมาณสักแถวๆ10กองนะคะ
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าตัวของการลงทุนเนี่ยถ้าลูกค้าลงทุนเองอาจจะไม่จำเป็นต้องมีจำนวนกองมากขนาดนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าอย่างยกตัวอย่างอย่างหน้าโพยพอร์ตที่เกตโชว์ตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นกองที่อย่างหุ้นก็เป็นกอง global ลงในหลายๆ region หลายๆ sector all in one อยู่ในตัวของกองทุนนั้นๆแล้วนะคะแต่ตัวของ mandate เนี่ยเนื่องจากว่าเรามีการทำพวก look through ที่ลงไปถึงทั้งระดับเป็นแต่ละ region เลยแต่ละ sector เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนกองของเราก็อาจจะมีเยอะกว่าแล้วเราก็เลือกกองที่เป็นกองที่เราเชื่อว่าเป็น best in class ใน region นั้นๆ sector นั้นๆได้ก็จะมีจำนวนที่เยอะกว่านิดนึงนะคะส่วนถ้าเป็นกลุ่มของ fixed income เองเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก4-7 กองแถวๆนี้นะคะแล้วก็เรียกว่ามันก็จะเป็นการกระจายตัวของหลายๆ strategy ของ fixed income แต่สุดท้ายเนี่ยไม่ว่าจะมีกี่กองก็ตามเราก็จะกลับมาดูในเรื่องของ look through เมื่อสักครู่ที่เรา break down ออกมาแล้ว overall port เราเป็นยังไงเราก็จะดูภาพใหญ่ประกอบด้วย
ค่ะเพราะว่าจริงๆถ้าเกิดกลับมาในโพยพอร์ตที่ได้แชร์กับให้นักลงทุนฟังทุกๆเดือนนะคะคือเราก็จะพยายามจำกัดจำนวนกองให้ไม่ได้เยอะมากค่ะแต่ว่าก็บางทีมันก็ต้องเสียสละอะไรบางอย่างไปใช่ไหมคะบางทีเรามีของหลายอย่างที่เราชอบแต่ว่าเราก็ไม่ได้อยากให้นักลงทุนเนี่ยจะต้องมาติดตามกอง20กองในทุกๆเดือนก็จะค่อนข้างลำบากเหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะก็ถือว่าอันนี้จะเป็นข้อดีในส่วนของ Mandate Service ที่เข้ามาเสริมได้นะคะก็เชื่อว่าจริงๆปีใหม่นี้นะคะหลายๆคนก็มี New Year Resolution ในเรื่องของการลงทุนนะคะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่อาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้มีเวลามากพอนะคะจริงๆservice ที่เรียกว่า Mandate Service ของทาง KKP เนี่ยก็อาจจะเป็น1 option นะคะที่อาจจะเหมาะกับนักลงทุนได้นะคะทีนี้อาจจะอยากให้คุณรุ้งเนี่ยช่วย recap นิดนึงว่าปัจจุบันเรามี offering อะไรบ้างในส่วนของ Mandate Service ตรงนี้ค่ะ
ได้เลยค่ะ จริงๆ ถ้าเรา recap ภาพของ Mandate Service เนี่ยค่ะ มันคือบริการการลงทุนที่ณ day one เนี่ยลูกค้านักลงทุนของเราเลือก investment model ที่มี return หรือว่าความเสี่ยงที่รู้สึกว่าถูกจริตละกันเนาะอยู่ในระดับที่เรารู้สึก ตรงกับใจที่เราอยากจะลงทุนใช่ไหมคะ แล้วก็ใน part ที่เป็น investment detail ที่เหลือเนี่ยก็จะมีทางทีมที่เป็นผู้เชี่ยวชาญของ KKP ดูแลตั้งแต่ในภาพของวิวการเลือกของมาจนถึงในเรื่องของการปรับพอร์ตที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่นะคะ แต่ถ้าเรามาลงที่ตัวของทางเลือกการลงทุนหรือว่า Model Offerings เนี่ยปัจจุบันเรามีถึง 20 โมเดลนะคะ
เยอะมาก
ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วก็สามารถ cover ความต้องการของลูกค้าได้ค่อนข้างหลากหลายนะคะ ตัวของถ้าพูดถึงในแง่ currency การลงทุนเนี่ยเรามีให้เลือกทั้งลงตรงเป็น US ดอลลาร์ในต่างประเทศนะคะ ข้อดีก็คือ universe การลงทุนหลากหลายนะคะ แล้วก็ได้ลงทุนกับตัวของบลจชั้นนำทั่วโลกค่ะ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นแบบใช้ currency เป็นเงินบาท เงินบาทเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นตัว onshore mandate ก็คือ ได้ความสะดวกสบาย ข้อดีก็คือ 1 ไม่ต้องวุ่นวายในเรื่องของการแลกเปลี่ยนเงินใช่ไหมคะ เรื่องของการ convert FX อะไรต่างๆ กับอีกอันนึงก็คือเรื่องของภาษีการลงทุนในต่างประเทศเนาะ บางคนอาจจะ concern ในเรื่องของการต้องเอาเงินออกไปข้างนอกเนี่ยค่ะ ตัวของ onshore ก็จะเป็นตัวที่ช่วยให้มีความสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ ถ้าเรามองอีกมุมนึงก็คือด้วยคล้ายๆ purpose ของการลงทุน ถ้าเป็นการลงทุนระยะยาว เราก็จะเรียกว่าเป็นเหมือนกับ total return strategy ที่อาจจะไม่ได้มีการจ่ายปันผลหรือ distribution มาระหว่างทางนะคะ แต่ว่าจะเน้นเป็นพอร์ตที่เอาไว้ถือยาวๆเลย มี 5 ระดับความเสี่ยงนะคะ กับอีกแบบหนึ่งก็คือเรียกว่าสำหรับนักลงทุนที่เน้น income คืออยากจะได้ distribution ออกมาใช้จ่ายระหว่างที่เรามีการลงทุนอยู่ด้วยเนี่ย เราก็มีสิ่งที่เรียกว่า income mandate service นะคะ ก็เรียกว่า cover ความต้องการการลงทุนของนักลงทุนได้ค่อนข้างหลากหลายเลยค่ะ
ค่ะอย่างนี้ถ้าสนใจอยากจะลงทุนเริ่มต้นคือเท่าไหร่คะ
ถ้าเป็นตัวของ offshore mandate เนี่ยจะเริ่มต้นที่ 50,000 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นตัว onshore mandate เนี่ยเริ่มต้นที่ 500,000 บาทเท่านั้นค่ะ
โอเคค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง option การลงทุนสำหรับลูกค้านะคะก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะจริงๆในแอป KKP Mobile เนี่ยก็สามารถแจ้งความสนใจมาได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีทีมจากทาง KKP เนี่ยติดต่อท่านลูกค้ากลับไปนะคะก็สำหรับเทปแรกสำหรับปี 2568 นะคะก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะหวังว่าปีนี้เนี่ยจะเป็นปีที่ดีในเรื่องของการลงทุนเรื่องสุขภาพแล้วก็การงานของทุกๆท่านนะคะวันนี้ก็เกดกับรุ้งขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในเดือนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile